โอเค เราก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Nung Thailand นะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ กับการสอนสร้างกันอีกแล้วก็จะมาสอนสร้างฟาร์มอ้อยอัตโนมัติกันนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ ก็ใช้พิตันนะ มันก็จะมี แล้วแต่เราจะลากวงจรนะ อันนั้นมันเป็นแบบ สาม สามแถวนะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็รอจนกว่าอ้อยจะโตนะครับ ก็กดไปแบบนี้นะ อันนี้มันก็จะดูดเข้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลย ตอนนี้ก็มีน้ำด้วย อืม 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 อ้อยมันก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมโอเค แล้วก็ลากมานี่ ใส่นี่ ตามลากขึ้นปั๊บ แล้วก็อุปกรณ์ก็ใช้พิสตันนะ พิสตันแล้วก็ใช้อ้อยวางได้เลย แล้วก็จะใช้ redstone repeater repeater นะ เดี๋ยวเราคุมตรงนี้ก่อน ตอนนี้ ก็ใกล้จะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมของทางโรงเรียนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป อาจจะลงแบบรวดรวดรวดพอจันทร์ถึงศุกร์มาก็จะหายไปอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจไม่ได้ลง ถึงจันทร์ถึงศุกร์นี่อาจไม่ได้ลงนะคะ บอกไว้เลย เพราะว่ามีกิจกรรมโรงเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยไม่ได้ลง ต้องไปแข่งคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยต้องซ้อม โอเค ก็ มาใส่นี้ แล้วก็เอากล่องนี้ กล่องนี้จะวางยังไงก็ได้นะ สองอันหรือยังไงก็ได้นะ แล้วก็ใช้ hopper นะ ปุ๊บ hopper ลากกล่องนี่เลย โอเค ไม่ใช่ วางทำไมเนี่ย โอเคนะ ตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้ โอ๊ย ยุงกัด โอเค เยอะ เราก็จะใช้กระจกในการวางนะ เดี๋ยวเราคุมตรงนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรา ลากให้มันยาวขึ้นหน่อย ครับ โอเค ก็ทำให้มันดูดีหน่อย อันนี้ก็คุมอย่างนี้ไปเลยนะ หรือใครอยากแบบดูโปรแกรม ดูดูสาย สายไฟก็ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ก็เอากระจกมาใส่ มาใส่นี้ อันนี้ก็ปิดนี้ ใส่ตรงนี้ไว้นะ ก็ประมาณนี้นะ กล่องนี้ได้ ไหนเราลองซิ ใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เรื่องการลงคลิปอาจวันจันทร์ถึงศุกร์อาจจะไม่ได้ลงนะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ต้อง ซ้อมไปแข่งคอมพิวเตอร์แล้วนะ วันศุกร์หน้า วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะ ใกล้แล้วนะ ก็เลยต้องซ้อม อาจจะกลับมาเพลีย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ไปเม้นให้กำลังใจกันได้ ใต้คลิปใต้ที่มิ้นข้างล่างเลยนะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะ โอเค วันนี้แล้วก็จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ให้หนึ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย